ปลอดสารพิษค่ะ
ราคาถูกค่ะ
ได้สินค้าสดๆค่ะ
อยู่ใกล้บ้านเป็นลูกค้าประจำค่ะ
ไปซื้อหม่องอื่นย้านบ่ปลอดภัยจากสารเคมีค่ะ
ตลาดเกษตรกรคือแหล่งซื้อขายสินค้าเกษตร ทั้งผลผลิตสดและสินค้าแปรรูป โดยเกษตรกรนำสินค้ามาจำหน่ายด้วยตนเอง ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งสินค้าต้องปลอดภัยจากสารเคมีในมาตรฐาน จี เอ พี หรือเกษตรอินทรีย์ โดยเกษตรกรที่นำสินค้ามาจำหน่าย ต้องผ่านการคัดกรองจากส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่น สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดเป็นต้น ข้อดีของตลาดเกษตรกรคือ หนึ่ง เกษตรกรผู้ผลิตมีสถานที่จำหน่ายที่แน่นอน สอง ผู้บริโภคมีทางเลือกในการซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัยจากสารพิษ และ สาม ราคาถูก เพราะไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ครับตลาดเกษตรกรก็เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และของกรมส่งเสริมการเกษตร สำหรับตลาดเกษตรกรหนองบัวลำภูในอดีตนั้นได้ให้เกษตรกรตั้งโต๊ะและก็วางขายริมทาง ต่อมาได้รับการสนับสนุนงบพัฒนาจังหวัดก่อสร้างศูนย์เรียนรู้ตลาดเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บริเวณสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองหนองบัวลำภูในระยะแรกก็มีปัญหาครับขายไม่ได้และก็ได้แก้ไขปัญหาและพัฒนามาโดยลำดับทำให้ณเวลานี้มีลูกค้าประจำมากขึ้นยอดขายมากขึ้นโดยมียอดขายเดือนละประมาณ สามแสน บาทหรือมีรายได้รวมในระยะเวลาประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมากว่า สิบ ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้ขอรับการสนับสนุนงบพัฒนาจังหวัดก่อสร้างศูนย์เรียนรู้ตลาดเกษตรกรณบริเวณสำนักงานเกษตรอำเภออีก สาม แห่ง ได้แก่สำนักงานเกษตรอำเภอโนนสังสำนักงานเกษตรอำเภอนากลางและสำนักงานเกษตรอำเภอสุวรรณคูหาซึ่งก็จะเกิดประโยชน์แก่เกษตรกรและผู้บริโภคในพื้นที่นอกจากนี้ในส่วนของอำเภอที่ไม่มีงบประมาณในการก่อสร้างตลาดเกษตรกรก็ได้ให้สำนักงานเกษตรอำเภอคัดเลือกเกษตรกรและสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อดำเนินการในรูปแบบตลาดเกษตรกรโดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ
ผักที่เราปลูกเองนะคะ เราจะมาขายที่ตลาดเกษตรกร แล้วก็รายได้ที่เราได้เฉลี่ยเดือนหนึ่งเดือนละ สองหมื่น บาทค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้มาขายอยู่ที่ตลาดเกษตรกรค่ะ
ก็มีฝรั่งกิมจู มะนาว กล้วย มะละกอ แล้วก็ผักสลัด green oak red oak ในโรงเรือนค่ะ แล้วก็มะเขือเทศราชินี ก็มาขายที่ตลาดเกษตรกร หน้าเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวเรา ขายทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ ก็วันวันศุกร์ก็ไปขายที่ศูนย์ราชการข้างตึกอนาลโยค่ะ รายได้ เดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ค่ะ
จะเห็นว่าตลาดเกษตรกรนั้นเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ให้เกษตรกรผู้ผลิตสินค้าปลอดภัยมาจำหน่ายด้วยตนเองเพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค ดังคำกล่าวที่ว่า เกษตรกรจริงๆ ทุกสิ่งปลอดภัย
เกษตรกรจริงๆทุกสิ่งปลอดภัย